นี่สี่แควกับแม็กนัมครับ มาขามข้อครึ่งทั้งคู่ครับร้อยสามสิบสอง
นั่นแหละครับของแรงของจริงของหนักมาแล้วนะครับ มาเร็วด้วยครับ ทางด้านของแม็กนัมหรือว่าแสนชัยน้อยนิดครับ เมื่อสักครู่โอ้ยโดนอีกแล้วครับ
อืมอ่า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 ดูครับ
เตะสลับมีหมัด เนี่ยครับเตะพับในแล้วเดี๋ยวดูดีๆครับถีบไว้มีหมัดมาครับเอาละครับคืนด้วยแข้งซ้ายครับทางด้านของสี่แคว
โอ้โหต้นขาซ้ายนั้นไหมครับสี่แควครับ อ่าครับต้นขาซ้ายไหมแล้วก็เอาซ้ายนั่นแหละเตะยัดเข้าไปครับ อืมมาแล้วคุณประสิทธิ์อ้าวครับดูดีๆครับดูดีๆใครใส่ใครก่อนครับใครใส่ใครก่อน
เออเอาละครับแม่ยั่วยั่วแบบนี้
อ่า
ยั่วยั่วแบบนี้เดี๋ยวได้ดูของ
ทางด้านของแม็กนัมครับหลุดโอ้ฮุกซ้ายฟันศอกโอ้โห แตกหรือเปล่าครับ
ถ้าเอฟเฟกต์ครับสดๆเลยครับ จากช็อตเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
โอ้โห
เอาละครับ
โบะเดียวงานเข้าเลยครับหน้าของสี่แคว สี่แควนั้นทีเอ็นมวยไทยยิมครับไปบนเวทีต่อครับครึ่งทาง มีหน้าที่ทำหน้าที่ตัวเองให้สมบูรณ์แบบที่สุดครับ อ่าครับ แพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งครับ แฟนๆเขาพิสูจน์กันเองอุ้ยเตะโอ้ยบวกกันเลยครับกาอากาศดูดีๆคุณประสิทธิ์
นั่นแหละครับ เดี๋ยวดูนะครับอย่ากระพริบตานะครับ ออกมานี่แลกกันแล้วนะครับจังหวะใครจังหวะมันแล้วครับทางด้านของสี่แควไม่กลัวแล้วครับ เอาละครับเดินแล้วครับ โอ้โห หมัดตัดลำตัวครับวงใน อ่านี่ต้องบอกว่าเก๋าด้วยกันทั้งคู่เลยครับคุณชาย
รุนแรงด้วยนะครับอาวุธรุนแรงด้วยครับโบกแล้วโบกแล้วโอ้ยฮุกซ้ายหล่นเลยครับและดูนิ่งมากครับแม็กนัม ฮุกซ้ายทีเดียวครับไหวไม่ไหวครับ พี่โดงนับถึงแปดครับวรศักดิ์ภักดีคำ ปลดล็อกได้แล้วคุณประสิทธิ์แล้วมาอีกชุดหนึ่งมาอีกชุดหนึ่ง โอ้แล้วอย่างที่เรียนไว้ครับหนักทั้งคู่นะครับ โอ้โหดูครับดูจังหวะใส่ครับ แม่เรียบร้อยเลยครับโอ้โหสามมุมครับ ไล่จากมุมช่างภาพไปมุมน้ำเงินแล้วไปมุมระฆังครับจบครับ ได้รับการชูมือเรียบร้อยครับจากพี่โดงครับวรศักดิ์ภักดีคำประธานเทคนิคครับ
อ่ะ
อ่ะดูภาพช้าครับ
แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะครับ ผู้ปกครองทางบ้านครับอยู่ในความดูแลของแพทย์สนามเนี่ยครับฮุกซ้ายหมัดเนี่ยครับโอ้โหเต็มใบเลยครับเต็มหมัดเลยครับ เปรี้ยงเดียวเลยครับปั้งเข้าไปครับ โอ้โหขาลอยเลยครับ ร่วงลงไปให้กรรมการนับแปดครับ แต่ว่าหัวใจนี่ต้องบอกว่าสอบผ่านเลยครับ หลังจากนั้นนะครับกัดฟันสู้ต่อครับสนใจครับน็อกไม่น็อกนับไม่นับคุณชาย
ตามลุ้นกันต่อครับนี่คือลูกหลานของท่านครับลูกหลานจากสงขลากับร้อยเอ็ดสู้กันครับ ศาสตร์เดียวกันเก่งทีต่อทีดอกต่อดอกเอาครับป้ายหน้าดันหน้าดันหน้าไว้ครับ แม่ต้องดันออกครับยอดอุดรนี่ไปสู้ในไม่ได้ครับ ตัวเองเป็นสั้นประเภทเจาะยางขว้างกระจกครับเดี๋ยวดูครับจะมาแบบสูตรสำเร็จหรือเปล่า ทรงเดียวกับวันเฮง นะครับคุณประสิทธิ์ครับ
อืมนั่นแหละครับช่วงพักยกที่ผ่านมาพี่เองศักดิ์ชัยสิทธิ์นะครับ เข้าไปสอนด้วยตัวเองเลยครับอ่าเนี่ยครับ นะครับการตกไม่ได้เลยครับต่อยกับยอดอุดรทีไว้ครับเนี่ยครับหมัดซ้าย
โอ้ย แม่จิ้มหน้าอกจิ้มขั้วหัวใจครับจบตบขวาอีกทีนึงครับ โอ้ยอาจสามารถร้อยเอ็ดครับยอดอุดรป้ายตั้ง ดูครับไม่ตกอกตกใจยัดสู้ครับอ้าวแล้วครับ ไม่ใช่งานง่ายใช่แล้วครับคุณประสิทธิ์เริ่มจะเถียงแรงๆครับพี่อย่างยอดอุดร
นั่นแหละครับยอดอุดรไม่บูบามนะครับวันนี้เรียกออกเลยครับตูนะครับวัชรพลเดินเข้าไปเขาโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยแข้งซ้ายแล้วศอกขวาคุณจะชัย
โอ้โหเป๋เลยครับ แม่โลกมันวูบโลกมันเอียงไปนิดนึงครับวัชรพล อ่าครับเจอศอกอีกแล้วสับศอกอีกแล้วครับ อ่าแล้วครับ
อ่าช่วงพักยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าอัดฉีดมาแล้วครับ ให้กับทางด้านของวัชรพลนะครับครึ่งแสนคุณจะชัยในขณะที่ทางด้านของยอดอุดรครับเพียงศักดิ์ชัยสิทธิ์
อ่าครับเดินเข้าหาแล้วครับทางด้านของวัชรพล ชนแล้วยกนี้ โอ้โหติ่งหูด้านซ้ายของวัชรพลเหมือนจะมีรอยสวยจับติ่งหูให้หน่อยครับนี่ใบหูของนักมวยครับ นี่ครับทำไมต้องนวดต้องคลึงนะครับ ถ้าไม่นวดไม่คลึงหลังจากปล้ำฟัดคู่ซ้อมนี่แม่จะปลายกลายเป็นหูกระหล่ำปีครับ
อืมเนี่ยครับศอกซ้ายมา แข้งซ้ายใส่เข้าไป เข่าซ้ายจัดให้เลยครับจัดไป เสียไกลวอจักรวุฒินั่งลุ้นอยู่ด้านบนเลยครับอ้าวไล่แขนวัชรพลคว้าคอไม่ได้คุณเจ้าชาย
โยกไปโยกมาครับอาครับเสียไกล เสียไปเรื่อย เดินหน้าเต็มสูบแล้วครับวัชรพลอาแล้วครับเครื่องติดแล้ว ลาก
อืมเนี่ยครับประสบการณ์ความเก่านะครับเอาละครับวัชรพล ลองได้ไหมเนี่ยครับจับในได้แล้วค่อยๆไล่ครับแต่ว่าโอ้โหยอดอุดรครับดูนะครับ สอดปุ๊บเลยครับเข่าซ้ายยัดเข้าไป โอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวอีกหนึ่งคู่ครับ ราชดำเนินสเตเดียมไลท์ครับ
นี่ครับมันต้องอย่างนี้ครับมวยไทยกันครับ เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมครับ นี่คือศักดิ์ศรีนี่คือกีฬาของลูกผู้ชายครับ เก่งเหมือนกันเวียเท่ากัน
เลยครับไม่สู้แบบหน้าตรงนะครับทางด้านของยอดอุดรแข้งซ้ายวัชรพลเกาะในได้เข่าซ้ายยัดเข้าไป สุดยอดเดี๋ยวกลับมา
เหมือนเดิมครับเกมของวัชรพลเดินชนอย่างเดียวครับ โอ้ยอดอุดรเนี่ยเตะซ้ายครับแล้วตั้งกำแพงพับเอาไว้ครับ เอาครับยังเป็นไปได้หมดนะครับ สิบห้าวินาทีสิบวินาทีก็ช็อกโลกมาแล้ว
อืมนั่นแหละครับถึงตัวแล้วครับทางด้านของวัชรพลเข้ายัดเข้าไป ในช่วงพักยกที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าเสียหนึ่งนั่งไม่ติดครับเดินมาจากชั้นบนเลยครับ ลง
แม่โยนเข้าสวยครับลูกนี้อาครับ หยุดไม่ได้ครับยอดอุดรหยุดนี่เดี๋ยวงานเข้าเหมือนกันนะครับเพราะว่าวัชรพลนั้นเปิดเกมเดินตลอดบี้ไปเรื่อยบี้ไปเรื่อยครับอ้าวตะลุงตุ้งแช่มาแล้วคุณประสิทธิ์ตะลุงตุ้งแช่ มาแล้ว ตีป้ายหมีคอมมานโดอีกแล้วครับ
เอาละครับใส่เข้าไป
คนคอมวยครับ เรื่องเล่าของเวทีราชดำเนิน ใครไม่ดูพุธพฤหัสนี่เชยครับ นี่ครับมันมีเสน่ห์อย่างนี้นะครับ
นั่นแหละครับให้ภาพมันบรรยายครับดันเข่าซ้ายจึงเข้าไปผลักออกหมัดขวาใส่เข้าไปตั้งกำแพงหน้าไว้โอ้โหต้องบอกว่า ยังหยุดไม่ได้จริงๆคุณเจ้าชาย
ใครหยุดคนนั้นเป็นเรื่องนะครับทำกับ แข้งกับเข่าเข่ากับหมัด หมัดกับศอกศอกกับลีลาครับ นี่คือเรื่องเล่าของเวทีราชดำเนินครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตามคลื่นวิทยุตามเว็บไซต์เดี๋ยวว่ากันไปครับตามเพจครับ อ่าครับรอกรรมการ บนเวทีครับอาจารย์
ก็คะแนนใบสุดท้ายจากกรรมการสินชัยครับรวมคะแนน โอ้โหวัชรพลครับ วัชรพลสิงห์มาวินนะครับหรือว่าวัชรพลชอเพชรนรินทร์นะครับ เนี่ยครับพลิกมาชนะคะแนนทางด้านของ